同学们好，今天我们要学的拼音是什么呢？我们去看视频吧。
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ พินอินของเราค่ะ เปิดไปเลย第二十四页นะคะ第二十四页หน้าที่ ยี่สิบสี่ มี สอง กับ สี่ นะคะ พินอินที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ก็คือสระเยนะคะเยเยคำศัพท์ของเราคืออะไรคำศัพท์ของเราก็คือเย่นะคะเยนะคะซื่อเชิงเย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 อีเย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 พระจันทร์ค่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ ก็เริ่มเขียนตัวเอที่เป็นรอยประได้เลยนะคะ ตามรอยประนะคะ มีทั้งหมด สี่ คำนะคะ เขียนด้วยดินสอให้สวยงามเลย ไม่ออกนอกเส้น แล้วก็เขียนด้วยลายมือตัวเราเองอีก สี่ ครั้งนะคะ ให้สวยงามเหมือนตัวอย่างเลยนะคะอ่าใครเขียนเสร็จแล้วก็สามารถระบายสีเย่ของเราให้สวยงามได้เลยนะคะ ไปดูตัวอย่างของเราชื่อกันค่ะแท้แดน เป็นอย่างไรบ้างคะ เราชื่อระบายสวยไหมนี่นะคะ เป็นตัวอย่างเด็กๆสามารถระบายให้สวยงามในแบบของตัวเองได้เลยนะคะ
ทำกันได้ไหมคะเด็กๆ ไม่ยากนะคะ好，今天先到这儿，再见，拜拜。